สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะเป็นการแคสเกม น่ากลัวน่ากลัวเกมผีๆนะครับ ชื่อเกม Detention อยู่บน iOS นะครับ เล่นได้ทั้งบน iPhone แล้วก็ iPad ครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ เสียงน่ากลัว ขึ้นต้นมาก็ใช้ได้เลยนะครับ บรรยากาศ ลุงหนูได้เคยลองเล่นไปแล้วหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยว เราลองมาดู setting ก่อน การตั้งค่ากราฟิกก็เอา High แล้วกัน ภาษามีให้เลือกเป็นภาษาอะไรบ้าง มีภาษาไทยไหม ไม่น่ามี ลองดูอีกทีครับเผื่อมี ไม่มีนะครับ เราเลือกเป็นภาษาอังกฤษ กด Confirm ยืนยัน เรามาเล่นเกม เริ่มต้นเกมใหม่กันเลยแล้วกันนะครับ Start a new game will lose current save data. Are you sure? Sure แน่นอน แน่ใจครับ โอเค เอาละเริ่มละครับ เริ่มเกมใหม่ เสียดายไม่มีภาษาไทย คลาส อะไรเนี่ย วันนี้จะมีสอบ Final นะครับ ประธานาธิบดีจะมา มี ครูฝึกครูสอนชื่ออะไรเมื่อกี้อ่านไม่ทัน ยิน ขอคุยด้วยได้ไหม ใครคือยิน ยินน่าจะเป็นชื่อของคุณครู มิสยิน เคยเห็นรายชื่อนี้ไหม รายการนี้ไหม ตัดมา อ้าว หายไปไหนหมด โอ้ย เผลอหลับไปเหรอ แปลกจัง หายไปไหนกันหมดเนี่ย ทำไมไม่มีใครอยู่ที่นี่เลย โอ้โอ มีไต้ฝุ่น เตือนภัยไต้ฝุ่นเหรอ ไม่น่าจะมีไต้ฝุ่นตอนนี้ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เอาละครับ ไปทางซ้ายก่อนแล้วกันนะครับ ดูที่หน้าต่างสิมีอะไร กำลังจะมืดแล้ว ฉันควรจะต้องกลับบ้านแล้ว เอาลองดูอีกทีจะมีไหม ฉันควรจะต้องกลับบ้านแล้วโอเค ไปที่อื่นมาที่อื่นบ้างมีอะไรไหมตรงนี้ ดูอีกที เหมือนเดิม เปิดออกไปแล้วอ้าวยังไม่ ไอ้ยะเข้าไปก่อนนะครับเข้าไปอีกทีหนึ่งเรายังไม่ได้สำรวจห้องทั้งหมดเลยเผื่อมีไอเทมมีอะไรนะครับ ดูหน่อย เป็น bulletin board วันหยุดเป็นสิ่งเดียวที่ฉันสนใจ mark ไปที่ปฏิทินเลย มีอะไรบ้างเนี่ย มีบททดสอบมีสอบ midterm แล้วก็สอบ final แค่อ่านนี้ก็ปวดหัวแล้ว วันแล้ววันเล่าเรียนเรียนเรียน เหมือนเป็นฝันร้ายที่ไม่จบสิ้นแหมขี้บ่นนะ ทำไมชีวิตในโรงเรียนต้องเป็นอย่างนี้ก็ต้องเรียนหนังสือสิไม่งั้นก็ นะ ดูอีกทีโอเค เราไปที่อื่นกันบ้าง มีอะไรให้สำรวจตรงนี้ มีโน้ตบนโต๊ะเห็นไหมดีแล้วที่เรากลับมาในห้องนะครับ อยู่ใน บันทึกของเราแล้ว มิสยินไปไหน มิสยินเหมือนจะลาป่วยวันนี้ ทำไงต่อดูหน้าต่อไป School Anthem จะเป็นเพลงประจำโรงเรียนซึ่ง ฟังดูแล้วก็เหมือนเป็นการโปรโมทเรื่องเกี่ยวกับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับการเมืองนะครับ กฎและระเบียบของโรงเรียน อันนี้เราไปเร็วๆก่อน เก็บเลยแล้วกันนะครับโอเคใส่ไว้ในโน้ตบุ๊กแล้วแหละ มีอะไรดูที่โต๊ะอีก อ๋อนี่โต๊ะของฉัน นั่งไม่สบายเลยแต่ตอนนี้ชินแล้ว บนกระดานมีอะไรไหม ดูบนกระดาน เตือนไต้ฝุ่นเหรอ ก็ดูเหมือนอากาศจะเป็นปกตินะตอนกลางวันไม่น่ามีอะไร ทำไมคนที่เขียนนี่ไม่ปลุกให้ฉันตื่นนะทำไมปล่อยให้นอนประมาณนั้น โอเค ห้องนี้ ไม่น่ามีอะไรละ เราออกไปข้างนอกเลยแล้วกันนะครับ ไปออกไป เอาละออกมาข้างนอกแล้ว ตรงนี้มีอะไรไหม นี่เป็นตารางเรียน นี่หลับมาตลอดทั้งบ่ายเลยเหรอ โอเค เอ้ยอย่าวิ่งสิเดินจะ นี่วิ่งได้โอเคเอาถ้ากด ลองดูกดดูสิ ห้องเลขที่203มาจดไว้203นี่คือห้องเรียนของฉัน ฉันหลับไปนานหรือเปล่าเนี่ย ดูสิมีอะไร โอเค ตรงนี้มีอะไรไหม เมื่อกี้เห็นอะไรแบบ ห้องน้ำผู้หญิงห้ามเข้า ตอนนี้ยังไม่จำเป็นต้องเข้าห้องน้ำนะ โอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะขึ้นบันไดเราไปทางนี้กัน ไปทางนี้ก่อน ไปจนให้สุดทางก่อนนะ ดูสิสุดทางมีอะไร หรือว่าเราจะกลับไปตรงเมื่อกี้นี้ ตรงห้องนี้อ่ะไปดูตรงนี้ก่อน ประตูทางเข้าด้านหน้าไม่ได้อยู่ทางนี้ออกครับพี่ แล้วห้องเนี้ย อ๋อห้องนี้ล็อกเข้าไม่ได้ ดูสิมีอะไรข้างในไหม มันเงียบจนน่ากลัวนะในห้องเรียนนั้น พวกเขากลับบ้านไปจริงๆเหรอ ดูอีกหน่อย น่าจะเหมือนกัน เข้าได้ไหม เหมือนเดิมล็อก มีอะไรไหมตรงนี้ ขึ้นข้างบนไหม เอาละขึ้นข้างบน ประตูด้านหน้าไม่ได้อยู่ทางนี้ไม่ให้ขึ้นแล้วลงล่ะลงได้ ตันตานลงมาแล้ว ป้ายห้องครูใหญ่อาจารย์ใหญ่ เข้าได้ไหม ล็อกเหมือนกัน ดูข้างในสิ มีของมีค่าในนั้นแน่ๆเลย รวมถึงโทรศัพท์ด้วย ลองดูมีอะไรอีกไหม กระถาง สำหรับปลูกต้นไม้ เหลือต้นเดียวนะนอกนั้นตายหมดขุดขึ้นมาไหม โอเค โอ้โหมีอะไรเนี่ย รูปเก่าๆ โอ้ ไม่บอกไม่ได้ว่าใครอยู่ในรูปนี้ เป็นกวี อันนี้ก็มิสดินอีกแล้วออก กระถางนี้มีไหมไหนๆแล้วก็ ไม่มีกลับมาใหม่ มีอะไรอีกไหมดูซ้ำอีกที ไม่มีละ เข้าได้ไหม เราต้องหาวิธีเปิดประตูนี้ ต้องไปหาของมาเปิดอะสิ เปิดตอนนี้ มีอะไรไหม เจอแล้วไหม เจออะไรไหม ต้องแฮนด์แคร้งต้องการที่เปิด โอเค ห้องนี้มีไหม เอาละ โอ้ย ทำไมมันมืดอ่ะ โอ้กอด โอ้โน เสียงตอนนี้เหมือนเสียงแมลงวิ่งทางหูฟังลุงหนูครับซ้ายขวา อะไรเนี่ย มองไม่ค่อยชัด เปิดไฟก่อนดีกว่านะเปิด ไอ้ยะ อ๋อโอเค น่าจะเจอแล้วนี่ เจอแล้ว กระดาษนี่มีอะไรไหม มีอะไรอีกไหมของตรงนี้เช็คอีกที เพื่อไม่ให้ตกหล่น ชุดอะไร ชุดกันฝนที่เลอะเทอะอยู่ กลิ่นน่ากลัวมากน่าเกลียดน่ากลัว เฮ้ยอะไรตรงนี้ ฮีเตอร์ ใช้ไปเมื่อหน้าหนาวที่แล้ว แถวนี้มีอะไรอีกไหมเผื่อเราตกหล่น อ่ะออกไป โอเคเราใช้ มาไข ออกก่อน ใช้อันนี้ ใช้ไงอ่ะ โอเค อ๋อ ลากมา โอเค เปิดได้แล้ว เรากำลังจะไปประตูทางออกแล้ว ประตูหน้า ไปกันแต่ก่อนออกไปเราสำรวจให้หมดก่อนไหม สำรวจที่เดิมอีกที โอเค ทวนอีกทีหนึ่ง อ่ะ เราไปเลยแล้วกัน ออกเลย เอาละ ก็สำหรับ เกม Detention หยุดจบภาค 1 จบแค่นี้ก่อนไหมครับ แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อภาค 2 ในวิดีโอหน้าในคลิปหน้านะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ การติดตามนะครับ การแคสเกมของลุงหนูมาตลอดครับ แล้วก็ฝาก Subscribe ฝากติดตามฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะครับ ให้มาช่วยกันลุ้นลุงหนูแคสเกมกัน แล้วก็เหมือนเดิมครับ อยากให้ลุงหนูแคสเกมอะไร แนะนำมาได้ครับ ขอให้เป็นเกมอยู่บน iOS ก่อน แล้วก็เป็นเกมผีๆ เกมหลอนๆ น่ากลัวน่ากลัวนะครับ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้าวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้บ๊ายบายครับ